เช้าตรู่วันที่ 13 กันยายน ปี 2023 ถนนสายเล็กในเขตทานตรีกรุงฮานอยอย่างเงียบ หญิงสาววัย 29 ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปทำงาน เหมือนทุกเช้า เธอชื่อดี ทำงานอยู่ที่ธนาคารในเมือง แต่งตัวเรียบร้อย ขี่รถผ่านซอยตาแทงอ้อยแบบไม่รู้ตัวเลยว่ามีใครบางคนจอดรถรออยู่ก่อนหน้าแล้ว ชายคนนั้นชื่อ Truong Nhat Kiem อายุ 30 มาจากจังหวัดกวางนำ เขาเคยคบกับเธอมาก่อน แต่เธอบอกเลิกไปหลายเดือนแล้ว ในช่วงก่อนเกิดเหตุ เขาขู่เธอหลายครั้งว่าถ้าไม่กลับมาคบกัน เขาจะทำร้าย เธอไม่ตอบข้อความเหล่านั้น วันเกิดเหตุเขาตื่นเช้า ดื่มเบียร์6กระป๋อง แล้วเก็บมีดใส่กระเป๋ากางเกง ส่วนกรดและไซยาไนด์เขาเก็บไว้ในท้ายรถมอเตอร์ไซค์ จากนั้นขี่รถออกจากห้องพักที่เขาเช่าอยู่ชั่วคราว ไปจอดรอบริเวณถนนที่รู้ว่าเธอใช้ผ่านตอนเช้า เมื่อเห็นเธอขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา เขาขี่รถออกตามหลัง ขนานกับเธอ พูดว่าอยากคุย เธอไม่ตอบและขี่ต่อ เขาเร่งรถขี่ตามไปถึงหน้าบ้านชาวบ้านหลังหนึ่ง แล้วหยุดรถเดินเข้าไปขวางทาง เธอพยายามเลี่ยงเข้าไปในบริเวณบ้านหลังนั้น เขาเดินตาม ดึงแขนเธอขอให้พูดคุย เธอปฏิเสธ เขาหยิบมีดออกมาจากกระเป๋ากางเกง แทงเข้าที่หน้าอกเธอหลายครั้ง หญิงสาวทรุดลงกับพื้นสนามหญ้า เสียงร้องของเธอดังขึ้น ทำให้ชาวบ้านละแวกนั้นรีบวิ่งออกมาควบคุมตัวเขาไว้ได้ทันที แล้วโทรแจ้งตำรวจ เธอถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลฉุกเฉิน แต่เธอเสียชีวิตในเวลาต่อมา หลังจากแยกทางกับภรรยา Truong Nhat Kiem ชายวัย 30 เริ่มมีความสัมพันธ์กับหญิงสาววัย 29 ชื่อดี เธอทำงานอยู่ที่ธนาคารเดียวกันในกรุงฮานอย และพักอยู่ในเขตทานตรี ทั้งสองคบหากันในช่วงเวลาสั้นๆ เริ่มจากการพูดคุยเรื่องงาน และค่อยๆพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ส่วนตัว ในช่วงแรกไม่มีปัญหาชัดเจน จนกระทั่งเข้าสู่กลางปี 2023 ฝ่ายหญิงเริ่มรู้สึกอึดอัดและขอเลิก ตามคำฟ้องในศาลระบุว่าทั้งสองมีความขัดแย้งในเดือนพฤษภาคม และดีตัดสินใจจบความสัมพันธ์ หลังจากนั้นไม่นานเกมเริ่มส่งข้อความไปหาเธอบ่อยขึ้น น้ำเสียงในข้อความเปลี่ยนไปจากเดิม เขาเริ่มข่มขู่ว่าถ้าไม่กลับมาเขาจะลงมือ ข้อความบางชุดถูกใช้เป็นหลักฐานในชั้นศาล มีเนื้อหาชัดว่าถ้าเธอไม่คบกับฉันอีก ฉันจะฆ่าเธอ ฝ่ายหญิงไม่ตอบข้อความเหล่านั้นและไม่ได้แจ้งตำรวจ เขาข่มขู่ซ้ำหลายครั้งแต่เธอเลือกเงียบ จนถึงต้นเดือนกันยายน เกมเริ่มวางแผน สั่งซื้อกรดซัลฟิวริกครึ่งลิตร และไซยาไนด์ครึ่งกิโลกรัมจากโซเชียลเน็ตเวิร์ก คำฟ้องระบุว่าเขาตั้งใจจะใช้กรดเพื่อสาดใส่แฟนเก่า แล้วดื่มไซยาไนด์เพื่อปลิดชีพตัวเอง เขายังซื้อถุงมืออีกหนึ่งคู่เก็บทั้งหมดไว้ในท้ายรถมอเตอร์ไซค์ ช่วงวันเกิดเหตุเขาตื่นเช้า ดื่มเบียร์6กระป๋อง แล้วนำมีดไปใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกง กรดและไซยาไนด์ถูกทิ้งไว้ในท้ายรถ เขาขับออกจากห้องพักในชุมชนเตินเจี้ยวตั้งใจตรงไปที่ถนนตาแทงอ้อยเพื่อดักรอหญิงสาว และเมื่อเธอขี่มอเตอร์ไซค์ผ่าน เขาก็เข้าหาทันที เขาไม่ได้บังเอิญเจอเธอ เขาตื่นมาวางแผนมาแล้วตั้งแต่คืนก่อน เช้าวันที่ 13 กันยายน ปี 2023 เวลาใกล้ 6:30 น.ตรึงเยิดเกมขี่มอเตอร์ไซค์จากห้องพักในชุมชนเตินเจี้ยวมุ่งหน้าไปที่ถนนตาแทงไอในเขตทานตรี ในท้ายรถเขาเก็บกรดซัลฟิวริกและไซยาไนด์ไว้ ในกระเป๋ากางเกงเขาพกมีด ในร่างกายเขามีเบียร์6กระป๋องที่ดื่มตั้งแต่ก่อนออกเดินทาง เขาขับรถไปจอดรอที่ข้างทางไม่ห่างจากบ้านของหญิงสาวชื่อดีที่เคยเป็นแฟนของเขา เมื่อเห็นเธอขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาเพียงลำพังเขาขับตามทันทีขนานกับเธอแล้วพยายามพูดคุย เขาบอกว่าอยากคุยเธอไม่หยุดเธอขี่รถต่อไปข้างหน้าเข้าไปในบริเวณบ้านของชาวบ้านหลังหนึ่งซึ่งเป็นที่พักของผู้คนในละแวกนั้น เขาตามเข้าไปจอดรถไว้ด้านนอกเดินตามเธอเข้าไปในสนามบ้าน เขาดึงแขนเธอไว้ขอให้หยุดพูดคุยเธอปฏิเสธอีกครั้งในตอนนั้นเองเขาใช้มือขวาหยิบมีดออกจากกระเป๋ากางเกงแล้วแทงเข้าที่ลำตัวของเธอหลายครั้ง หญิงสาวล้มลงตรงสนามหญ้าใต้ต้นไม้หน้าบ้านของชาวบ้านเธอร้องขอความช่วยเหลือ ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงได้ยินเสียงวิ่งเข้ามาเห็นเหตุการณ์ขณะเขายังกำมีดไว้ พวกเขาช่วยกันเข้าควบคุมตัวเขาไว้ทันทีแล้วโทรแจ้งตำรวจหญิงสาวถูกรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลฉุกเฉินแต่ในเวลาต่อมาแพทย์แจ้งว่าเธอเสียชีวิตจากบาดแผลฉกรรจ์ วันที่ 10 เมษายน ปี 2024 ศาลประชาชนกรุงฮานอยเรียกตรึงเยิดเกมขึ้นพิจารณาคดีในข้อหาปลิดชีพโดยเจตนา จำเลยวัย 30 สวมเสื้อเชิ้ตขาวถูกพาตัวขึ้นศาลใต้การควบคุมของตำรวจ อัยการเริ่มอ่านคำฟ้องว่าจำเลยรู้จักผู้ตายจากการทำงานที่เดียวกันหลังเลิกกันเขาขู่เธอซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าจะปลิดชีพเธอถ้าไม่ยอมคืนดี หลักฐานที่นำเข้าสู่ศาลมีทั้งข้อความข่มขู่หลักฐานการสั่งซื้อกรดและแผนการเตรียมไซยาไนด์เพื่อปลิดชีพตัวเอง ศาลถามจำเลยว่าคุณวางแผนหรือไม่เขาตอบว่าผมแค่ตั้งใจจะขู่ เขาอ้างว่าซื้อกรดเพื่อให้เธอตกใจ ศาลถามต่อว่าแล้วทำไมพกมีดซ่อนไว้ในกระเป๋ากางเกงเขาตอบว่ากลัวว่าจะคุยไม่รู้เรื่อง ผู้พิพากษาถามกลับอย่างชัดเจนว่าไม่ได้วางแผนปลิดชีพแต่ซ่อนมีดไว้ก่อนเดินทางมาหาเหยื่อ จำเลยนิ่งไปพักหนึ่งก่อนพูดว่ากลัวจะเสียเธอไปจริงๆในที่สุดเขายอมรับว่าผมพกมีดมาเพื่อไม่ให้เธอพูดแล้วพูดต่อว่าและจะปลิดชีพเธอแม้เขายังคงบอกว่าไม่ได้ตั้งใจในตอนแรกแต่คำพูดของเขากลับขัดกับการกระทำที่ศาลเห็นว่าเตรียมตัวมาชัดเจน คำสารภาพนี้ถูกบันทึกไว้และกลายเป็นส่วนหนึ่งของมติในคำตัดสินสุดท้าย ศาลประชาชนกรุงฮานอยใช้เวลาหลายชั่วโมงพิจารณาพยานหลักฐานทั้งหมดในคดีตรึงเยอ เข็มจำเลยให้การว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะปลิดชีพผมแค่ซื้อกรดไว้เพื่อให้เธอตกใจ แต่เมื่อศาลเปิดหลักฐานทั้งบันทึกการซื้อกรดซัลฟิวริกกับไซยาไนด์ถุงมือและการพกมีดไว้ในกระเป๋ากางเกงทุกอย่างแสดงชัดว่าเขาวางแผนมาแล้วแม้ในคำให้การสุดท้ายเขาจะพูดว่าผมกลัวจะเสียเธอไป แต่ศาลมองว่านั่นไม่ใช่เหตุผลที่จะพกมีด เตรียมพิษ แล้วตามเหยื่อไปหน้าบ้านผู้อื่นเพื่อลงมือ ผู้พิพากษาอ่านคำวินิจฉัยว่า พฤติกรรมของจำเลยเป็นพฤติกรรมอันธพาล เกิดจากความขัดแย้งทางอารมณ์เพียงเล็กน้อย และไม่มีเหตุบรรเทาใดๆที่เพียงพอจะลดโทษได้ เมื่ออ่านจบศาลประชาชนกรุงฮานอยตัดสินว่าตรึงเยิดเกมมีความผิดฐานปลิดชีพโดยเจตนา และพิพากษาให้โทษประหารชีวิต จำเลยนิ่งเงียบไม่แสดงสีหน้า ครอบครัวของผู้ตายไม่แสดงความยินดี ไม่มีคำพูดใด มีเพียงความเงียบที่ยาวนาน เพราะแม้คำตัดสินจะจบคดีในทางกฎหมาย แต่มันไม่ได้คืนสิ่งที่พวกเขาสูญเสียไปแล้ว หลังศาลประชาชนกรุงฮานอยตัดสินให้ตรึงเยิดเกมรับโทษประหารชีวิต สื่อเวียดนามหลายแห่งรายงานคดีนี้อย่างต่อเนื่อง หัวข้อข่าวส่วนใหญ่วางประโยคไว้คล้ายกันว่า แทงแฟนสาวเพราะไม่ยอมคืนดี หรือซื้อกรดกับไซยาไนด์เพื่อจบทุกอย่างในเช้าวันเดียว แต่สิ่งที่เริ่มตามมาหลังข่าวจบคือเสียงในสังคมที่เริ่มตั้งคำถามว่าก่อนเธอถูกปลิดชีพเคยมีสัญญาณหรือไม่ เพื่อนร่วมงานของดี หญิงสาวผู้ตายให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นว่าเธอไม่ใช่คนที่ชอบพูดเรื่องส่วนตัว แต่ช่วงเดือนสุดท้ายก่อนเสียชีวิตเพื่อนคนหนึ่งเล่าว่าเธอพูดว่าเขาเริ่มขู่บ่อยขึ้นและเขาส่งข้อความมาว่าถ้าไม่คบกันอีกเขาจะทำร้าย คำถามจึงเกิดขึ้นว่าทำไมไม่มีใครรายงานตำรวจหรือทำไมเธอถึงไม่แจ้งความ บางคนตอบว่าเพราะมันแค่คำขู่ แต่คดีนี้ทำให้หลายคนเริ่มคิดใหม่ว่าคำขู่ซ้ำซากอาจเป็นแผนที่กำลังจะลงมือจริง นักกฎหมายในเวียดนามบางคนออกมาเรียกร้องว่าควรมีกฎหมายเฉพาะสำหรับกรณีข่มขู่ซ้ำซากจากอดีตคนรัก ในปัจจุบันตำรวจเวียดนามยังไม่สามารถดำเนินคดีได้หากไม่มีหลักฐานการกระทำจริงเช่นการทำร้ายร่างกายหรือการสะกดรอยอย่างชัดเจน นั่นหมายความว่าแม้เหยื่อจะถูกข่มขู่หลายครั้งหากยังไม่มีเหตุเกิดขึ้นตำรวจอาจยังไม่สามารถแทรกแซงได้ทันเวลา และนั่นอาจเป็นช่องว่างที่ดีตกลงไปโดยไม่มีใครดึงขึ้นทัน คดีของตรึงเยิดเกมไม่ใช่ครั้งแรกในเวียดนามที่ผู้หญิงถูกทำร้ายหรือถูกปลิดชีพจากคนที่เธอเคยไว้ใจ รายงานขององค์กรสิทธิสตรีเวียดนามในช่วงปีที่ผ่านมาระบุว่าเกือบครึ่งหนึ่งของคดีปลิดชีพที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงเกิดจากแฟนเก่าสามีหรือคนรักที่ขู่มาก่อนหน้าหลายคนเคยแจ้งความหลายคนเคยพูดกับเพื่อนว่าเขาพูดแบบนี้กับฉันหลายครั้งแล้วแต่ส่วนใหญ่เลือกไม่ดำเนินคดีเพราะคิดว่าแค่ขู่ ในคดีของดีข้อมูลจากคำฟ้องระบุว่าจำเลยเคยส่งข้อความข่มขู่ซ้ำซากหลายครั้งแต่เธอเลือกไม่ตอบและไม่ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ คำถามที่สะท้อนกลับมาหลังคำพิพากษาคือทำไมเสียงของผู้หญิงในช่วงที่ยังไม่ถูกทำร้ายถึงไม่ถูกรับฟังเท่าตอนที่เธอเสียชีวิตแล้วในบางคดีผู้หญิงพยายามหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าเปลี่ยนเส้นทางกลับบ้านหรือบล็อกเบอร์โทรศัพท์แต่ผู้ก่อเหตุก็ยังคงตามหาจนเจอ และในหลายกรณีไม่มีการดำเนินคดีจนกว่าจะมีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นจริง องค์กรช่วยเหลือผู้หญิงเวียดนามบางแห่งเริ่มรณรงค์ให้มี ระบบแจ้งเตือนล่วงหน้า บริการรับคำปรึกษาจากเจ้าหน้าที่ทันที และการติดตามคนที่เคยมีประวัติข่มขู่แม้จะยังไม่ลงมือ แต่จนถึงตอนนี้ระบบเหล่านั้นยังไม่เข้มแข็งพอจะหยุดคนที่ตั้งใจแล้วว่าจะปลิดชีพใครสักคน ดีหญิงสาวผู้ตายในคดีนี้ไม่เคยไปสถานีตำรวจ ไม่เคยบันทึกประจำวัน ไม่เคยปรึกษาทนาย ไม่เคยขอความช่วยเหลืออย่างเป็นทางการจากใคร แม้ในช่วงหลังตรึงเยิดเกมจะส่งข้อความขู่เธอซ้ำหลายครั้ง แม้เขาจะพูดตรงๆว่าถ้าไม่กลับมาจะทำร้าย แม้เขาจะตามเธอถึงที่พัก แต่เธอก็ยังเลือกที่จะไม่แจ้งความ เพื่อนร่วมงานของเธอเล่าว่าเธอพูดเพียงว่าเขาทำตัวแปลกขึ้น แต่เธอไม่อยากมีเรื่อง คำว่าไม่อยากมีเรื่องเป็นคำที่ผู้หญิงหลายคนในเวียดนามพูดในสถานการณ์ที่เสี่ยง ไม่ใช่เพราะไม่รู้ว่าอันตราย แต่เพราะไม่อยากให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ ไม่อยากให้พ่อแม่เครียด ไม่อยากให้เพื่อนร่วมงานรู้ และบางคนคิดว่าเขาคงแค่ขู่ เขาไม่กล้าหรอก ในหลายวัฒนธรรม ผู้หญิงมักถูกสอนให้ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน และในคดีนี้ความเงียบของเธอไม่ได้แปลว่าเธอไม่กลัว มันแปลว่าเธอพยายามจะผ่านเรื่องนี้ไปโดยไม่ทำให้ใครลำบากใจ แต่คนที่ไม่ลำบากเลยในช่วงนั้นคือเขา เขามีเวลาวางแผน เขามีเวลาซื้อกรด ซื้อไซยาไนด์เก็บมีดใส่กระเป๋า และตื่นเช้ามาตามหาเธอ โดยที่ไม่มีใครเตือนหรือขวางเขาได้ทัน ตรึงเยิดเกมถูกศาลประชาชนกรุงฮานอยตัดสินให้รับโทษประหารชีวิต หลักฐานทั้งหมดชัดเจน เจตนาก็ชัด การเตรียมตัวล่วงหน้าไม่มีข้อโต้แย้ง แต่สิ่งที่สังคมเริ่มพูดมากขึ้นหลังคำตัดสินไม่ใช่แค่เรื่องของเขา มันคือเรื่องของเธอ และเรื่องของผู้หญิงอีกมากที่ยังมีชีวิตอยู่ นักกฎหมายบางคนในเวียดนามเริ่มเสนอว่าควรปรับแก้กฎหมายให้ครอบคลุมภัยจากการข่มขู่ ไม่ใช่รอจนมีบาดแผลถึงจะดำเนินคดีได้ นักจิตวิทยาหญิงในฮานอยพูดกับสื่อว่าผู้หญิงจำนวนมากเชื่อว่าการเงียบคือทางรอด แต่คดีนี้แสดงให้เห็นว่าถ้าไม่มีระบบช่วยเหลือจริง ความเงียบอาจกลายเป็นหลุมพรางที่อันตรายที่สุด ในห้องประชุมระดับท้องถิ่นมีการหยิบคดีนี้มาพูดถึงในเชิงภัยจากคนใกล้ตัว เพราะหลายคนที่ก่อเหตุไม่ใช่คนแปลกหน้า แต่คือคนที่เคยบอกว่ารัก หลายเพจสังคมออนไลน์ในเวียดนามเริ่มรณรงค์ให้ผู้หญิงที่ถูกข่มขู่พูดออกมา เริ่มมีแฮชแท็กที่แปลว่าเธอสมควรได้มีชีวิตต่อ เธอแค่ไม่รักเขาแล้ว ไม่ใช่อาชญากร คดีนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคน มันสะท้อนช่องว่างในกฎหมาย ในค่านิยม และในระบบช่วยเหลือที่ยังไม่เร็วพอจะหยุดคนที่ไม่ได้แค่ขู่ ดี หญิงสาววัย 29 ไม่ได้พูดอะไรในวันสุดท้ายของชีวิต เธอไม่รู้ว่าเขาจะมารอ ไม่รู้ว่าในกระเป๋ากางเกงของเขามีมีด ไม่รู้ว่าในท้ายรถของเขามีกรดและไซยาไนด์ เธอไม่รู้เลยว่านี่ไม่ใช่แค่เช้าอีกวันหนึ่ง เธอไม่มีโอกาสอธิบาย ไม่มีโอกาสปฏิเสธ ไม่มีแม้แต่โอกาสจะบอกลา เขาถูกตัดสินให้ประหารชีวิต คดีนี้ถูกปิดในทางกฎหมาย แต่สิ่งที่ยังไม่จบคือคำถามในใจของคนที่ยังอยู่ ถ้าเธอพูดออกมาเร็วกว่านี้จะมีใครฟังไหม ถ้าเธอไปแจ้งความจะมีใครช่วยทันไหม ถ้าระบบป้องกันมีจริงจะป้องกันได้ไหม ไม่มีใครตอบคำถามเหล่านั้นได้แน่ชัด แต่ทุกคนตอบตรงกันได้หนึ่งข้อคือ เธอไม่สมควรตาย เธอแค่ขอเลิก เธอแค่ไม่อยากคบต่อ เธอแค่ต้องการพื้นที่ของตัวเอง และเขาคือคนที่ไม่ยอมให้เธอได้แม้แต่พื้นที่สุดท้ายที่จะมีชีวิตอยู่ เรื่องของเธออาจจบลงที่สนามหน้าบ้านของคนแปลกหน้า แต่เสียงของเธอไม่ควรถูกกลบในสนามข่าวอีกต่อไป สิ่งที่เธอไม่มีวันได้คืน คือชีวิต แต่สิ่งที่สังคมควรคืนให้เธอ คือความชอบธรรม คือการยอมรับว่า ความรุนแรงจากคนใกล้ตัวเริ่มได้ตั้งแต่คำว่ากลับมาคบกันไหม และอาจจบลงตรงคำว่าไม่ กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ฟังเรื่อยๆ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ สวัสดีครับ